ดีจ้าพี่น้องเบิ่ง ยายออกจากป่ามาแล้ว สิมาเก็บต้นอันหญ้าเอ็นยืดตัวเมียจ้า บรรยากาศดีดีพี่น้องยามมื้อเช้า ต้นน้อยๆพี่น้องเบิ่งนี่ต้นส่ำนี่ มันตากแดดมันก็ขึ้น แล้วก็เอาไปล้างน้ำอุ่น เอาไปอบไปตากแดด ใส่ถุงมือบ่ถนัดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องนี่ ยาน้ำชาคือกัน ฟันสิงโตก็สิเอาพี่น้อง ใส่ถุงมือคือสิบ่ถนัด ฟันสิงโต เห็นก็เอา คือสิเป็นยาดีคือสิขมดี คือสิเป็นยาแห้งหน้าแล้ง ยายว่า ขมนี่แหล้วนี่แหล้วยาดีหน้าแล้งเนี่ย ฟันสิงโต สะพางเห็ดออกเนาะพี่น้อง เบิ่งเก็บเก็บยาไปก่อนจ้า แหน่ อืม หน้าแล้งนี่ขมดีขนาด อันเก่าก็ยังอยู่เด้อพี่น้อง ยา มีอยู่จ้า ยา เบิ่งต้นหญ้าก็จะแม่นงามเนาะพี่น้อง ต้นหญ้า อืองามเนาะพี่น้องเบิ่ง นี่แหละเพิ่นเอาดอกจั่งซี้ เด็ด เนี่ยเอาไปอบบัดนี้เป็นน้ำชา อยู่ในห้างก็มีเลยพี่น้อง อยู่ในห้างมาร์เก็ตเนี่ย หอมพี่น้องยายสิเก็บเอาอยู่ ต้นเพิ่นบ่ใหญ่ ส่ำนี้ล่ะกำลังน่ารักเนาะพี่น้อง <laughs> อีกอย่างหนึ่งยาย ยายบ่ทันได้เก็บอัน โกจุฬาลำพาพี่น้อง ลืม ดอกเพิ่นนะ เก็บยารอเห็ดจ้า ตัดให้เบิ่งแหน่บ่ให้เบิ่งแหน่พี่น้อง กล้อง ตั้งบ่อยู่ หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย เบิ่งพี่น้องยายสิเก็บเอาอยู่ สิเก็บเอาอยู่จ้า เก็บหลายๆแล้วล่ะ ยัดลงอีกพี่น้องบ่เก็บบ่ทันเบิด อากาศดียามเช้าลมวอยๆ มาเก็บยาถ่าเห็ดเนาะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดตัวเมียพอแล้วพี่น้อง สิเก็บเอาอันนี้ รู้สึกว่าหิวข้าวจักหน่อย ดึงๆเอาก็ไปเด็ดเอาดอกอยู่ใบ อยู่เรือน จะไปดึงเอาดอกจั่งซี้ เอาแต่ดอกเพิ่น ยายสิตัดเอาเทิงอันนี้ สิดึงเอาแต่อันนี้ เอาใส่ถุงไปเด็ดเอาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ดึงเอาอันงามๆขึ้น อุ๊ย แห่มันนี่เบิ่ง <laughs> ออกมาเทิงรากเทิงเหง้า บ่เป็นหยัง หม้องนี้เดินบริเวณจั่งซี้หญ้าเพิ่น เพิ่นสิมีขี้งัวเพิ่นหมักขี้งัวไว้ บัดนี้ ยามไถเพิ่นก็สิมาไถ ปีนี้เฮ็ดข้าวโพด เพิ่นสิเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเดะ ผู้เพิ่นมีหลายไร่หลายไร่ เพิ่นนี่เพิ่นวางขี้งัวไว้แล้ว เพิ่นหว่านเอารถมาหว่านไว้แล้วนี่ หญ้าขี้งัวเดะนี่พี่น้อง หม้องหั้นเพิ่นปลูกข้าวโพด แต่กี้เพิ่นบ่ปลูก ปีนี้ปลูก ปีนี้บ่ปลูกคือเราจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่า เราก็ปลูกทุกปีเนาะ เพิ่นเว้นนะ ปีนี้หมักขี้งัวไว้กับหญ้า ปีหน้าเพิ่นก็มาปลูกจั่งซี้ เรียกเอาอันงามงามก่อนพี่น้อง ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องยายขอเก็บกัน เพราะว่าบ่จักคำเก็บ มันสิโดนนะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า เอาแต่ดอกเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง อินยืดตัวเมียหวัดดีจ้า บ๊ายบาย